ชุดสีหรือว่าพลาสติกใดๆนะเวลามันแตกออกแบบนี้ผมจะติดกาวให้มันได้ทรงเหมือนเดิมก่อนเดี๋ยวเราจะต้องเปิดแผลใหม่ให้มันแล้วทำการพอกอีพ็อกซี่นะใครไม่มีปืนลวดความร้อนนะที่เอาไว้เชื่อมพลาสติกนะลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะผมจะเอาตัวนี้มาช่วยงานนะเป็นเครื่องเจียมินิเขามีหัวเสริมให้เราทั้งหมดนะห้าสิบหกแบบเลยโอ้โหดูนี่มาใช้อะไรได้บ้างตัวเครื่องเขาจะมีสวิตช์เปิดตรงนี้สามารถปรับระดับความแรงได้สามระดับเลยมีพอร์ตชาร์จเป็น Type C ด้วยนะและเห็นจุดๆตรงนี้ปะกดปุ๊บเอาไว้หมุนเวลาเราเปลี่ยนหัวเจียไงเราจะใส่หัวเจียแบบไหนก็ได้ผมจะทำการเซาะร่องนะเพื่อเปิดแผลใหม่ขึ้นมา โอ้ยดอกโคตรคมเลยเวลาเจียลงไป ใบตัดขนาดจิ๋วไม่ถึงนิ้วนะประมาณหกหุนน่ะ ใครอยากเอาไปตัดในซอกเล็กๆช่องเล็กๆนะหุยอันนี้โคตรสะดวกเลยอะใบปัดมีให้เลือกสองแบบเลยใบปัดสแตนเลสกับใบปัดทองเหลืองนะผมเลือกเป็นทองเหลืองนะเอามาใส่ เนียบกิ๊บไปเลยอะอ้าวนี่ชิ้นงานของเราเนี่ยพร้อมแล้วเดี๋ยวไปลงอีพ็อกซี่กันนี่ป้ายเข้าไปแบบนี้ป้ายมันลงไปพอเราเซาะร่องจนมีพื้นที่มันก็จะมีอีพ็อกซี่นั้นแลบเข้ามาข้างในเนี่ยงานของเรามันก็จะแข็งแรงขึ้นนะครับแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งให้มันแห้งนะครับเฮ้ยมันทำงาน DIY แบบที่เล็กๆจำเป็นจะเป็นในบ้านได้ออกมาได้ดีเลยนะครับใช้งานได้ครอบคลุมหลากหลายเหมาะกับพ่อบ้าน DIY นะครับตัวนี้ตอนนี้ผมซื้อมาเนี่ยสี่ร้อยกว่าเกือบห้าร้อยตอนนี้ก็ทำราคาโปรโมชั่นอยู่ที่สามร้อยหกสิบแปดบาทราคานี้เป็นราคาโปรโมชั่นนะอาจมีการเปลี่ยนแปลงภายหลังได้ใครอยากได้ผมปักพิกัดไว้ให้แล้วนะไปกดสั่งซื้อตรงนี้ได้เลยครับ